คนนี้จะไปไอร์แลนด์นะคะ ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยจะต้องขอผ่านสถานทูตนะคะ ประเทศไอร์แลนด์นะไอร์แลนด์ไอร์แลนด์นะไม่ใช่ไอซ์ไอซ์ก็คือเชงเก้นอันนี้ขอผ่านสถานทูตเดนมาร์ก ผ่านศูนย์ VFS เดนมาร์กนะคะ ส่วนถ้าเป็นไอร์แลนด์ของน้องอ๋อเนี่ย19 นี้อีกไม่กี่วันแล้ว ว้าว เตรียมตัวเดินทางนี่น้องจะไปไอร์แลนด์ สวัสดีค่ะ คุณทิยานันใช่ไหม คุณทิยานันสวัสดีค่ะ คุณทิยานันจะไปประเทศไหนคะ สวัสดีค่ะ นิวซีแลนด์นิวซีแลนด์พี่ตู่ก็รับยื่นนะคะรับยื่นนิวซีแลนด์ไม่ต้องไปเก็บลายนิ้วมือ ออนไลน์อย่างเดียวเลย ค่ะ นิวซีแลนด์พี่ตู่ก็รับนะคะ